ครับที่เห็นนี่เป็น เมลอนพันแสนหวานครับ ลูกกำลังสวยเลยครับ ก็จะเก็บผลผลิตได้ ประมาณวันที่ สิบแปด วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ แสนหวาน เอ่อเมลอนของเราก็เป็นเอ่อเมลอน ออร์แกนิกนะครับในโรงเรือน ปลอดสารพิษแน่นอนครับ ของเราก็มีแสนหวาน มีกาเหลีย มีกรีนโอชิครับนะฮะ ตอนนี้เจริญเติบโตได้ดีครับ นี่แสนหวานสวยงามมาก นี่ครับแสนหวาน แสนหวานกับกรีนโอชิครับ ครับที่เห็นนี่เป็น เมลอนสายพันธุ์กรีนโอชิ ของสวนแก้วกาญเรา ก็มีอยู่ไม่กี่ลูกนะครับ มีอยู่ไม่กี่ลูก ปัญหาการปลูกกรีนโอชิค่อนข้างมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าด้วยประสบการณ์ของเรายังน้อย นะครับ นี่ครับ นี่ครับ กรีนโอชิ แต่อร่อยมากนะครับ หวาน